สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้ไปกดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสองลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นกระแสข่าว gossip ที่น่าสนใจกันเลยนะครับล่าสุดครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้มีการส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มคุโบะนะครับดาวยิงทีมชาติญี่ปุ่นของเรอัลโซซิดัดนะครับเพื่อหวังว่าจะนำกันเข้ามาแทนที่ตัวริมเส้นของแมนยูณปัจจุบันที่ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานั่นเองนะครับแต่ฝั่งขวาเนี่ยสื่ออังกฤษเขามองว่าการดึงคุโบะเข้ามาเนี่ยก็เป็นการแทนที่แอนโทนีนั่นเองนะครับที่แมนยูเนี่ยมีการทุ่มซื้อไปในราคาเม็ดเงินมหาศาลแต่ว่าผลงานเนี่ยยังไม่ค่อยดีเกี่ยวกับผลงานภาพรวมนะครับขณะที่ผลงานแนวรุกพื้นที่อื่นๆก็ย่ำแย่ไปตามๆกันครับในช่วงซีซั่นนี้นะครับตั้งแต่ต้นซีซั่นจนแมตช์ล่าสุดเนี่ยนะครับแนวรุกของแมนยูเนี่ยทำประตูได้ค่อนข้างน้อยมากแล้วก็มีการทำลายแนวรับของคู่แข่งได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าสโมสรแมนยูเนี่ยมีการส่งแมวมองไปดูฟอร์มของคุโบะอย่างน้อยเนี่ยเจ็ดครั้งไปแล้วนะครับในช่วงฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าคูโบะเนี่ยเคยเป็นเด็กฝึกในศูนย์เยาวชนของลามาเซียของบาร์เซโลนานะครับเป็นเวลาสี่ปีก่อนที่มีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญากับเรอัล มาดริดในปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่นักเตะเนี่ยไม่เคยได้รับโอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่เลยนะครับโดยส่วนใหญ่มักจะถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับทางมายอร์กา บียาร์เรอัล แล้วก็เกตาเฟ่นั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยนักเตะก็เลือกที่จะบอกลาเรอัล มาดริดแบบถาวรนะครับโดยการไปเซ็นสัญญากับเรอัลโซซิดัดด้วยค่าตัว ห้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ผลงานภาพรวมของคูโบะกับทางโซซิดัดเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากกดไปแล้ว สิบห้า ประตูแล้วก็ สิบสาม แอสซิสต์จากการลงสนาม หกสิบเจ็ด เกมให้กับทางต้นสังกัดนะครับด้วยผลงานแบบนี้ครับทำให้คูโบะเนี่ยตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของหลายๆทีมในยุโรปนะครับอย่างเช่นนาโปลีที่เคยมีการลองที่จะยื่นข้อเสนอมาแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ล่าสุดที่เพิ่งจบไปนะครับแต่ว่าทางโซซิดัดเนี่ยก็บอกปัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเป็นที่เข้าใจกันว่าทางโซซิดัดเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากๆครับในตอนนี้ในการเจรจาการขายคูโบะนะครับเนื่องจากว่านักเตะเนี่ยมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็คาดว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมปล่อยตัวนักเตะรายนี้ในราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ จนถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ได้สำหรับแมวมองของทางฝั่งแมนยูเราเนี่ยยังคงเฝ้าติดตามผลงานของคูโบะนะครับอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับรวมทั้งเกมล่าสุดที่โซซิดัดเนี่ยทำศึกไปนะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยก็มีเรื่องของผลงานโดดเด่นในแต่ละเกมและพัฒนาขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะครับส่วนอีกหนึ่งกระแสครับมีการรายงานในทิศทางเดียวกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยสนใจคูโบะจริงแท้แน่นอนนะครับแต่ก่อนที่แมนยูจะไปทุ่มซื้อคูโบะเข้ามาร่วมทีมเนี่ยในช่วงตลาดกลางซีซั่นแมนยูอาจจะต้องมีการพิจารณาปล่อยแนวรุกในทีมบางรายออกไปจากทีมเสียก่อนนะครับเพื่อทำให้สล็อตเนี่ยมันว่างลงนะครับในเรื่องของตัวเลือกนักเตะรายดังกล่าวก็น่าจะเป็นแอนโทนีนะครับที่แมนยูอาจจะมีการพิจารณาการปล่อยยืมตัวให้กับทีมที่สนใจหรืออาจจะเอาแอนโทนีเนี่ยไปสลับดีลกับทางคูโบะมาเลยนะครับให้ทางโซซิดัดเนี่ยพิจารณาดีลดังกล่าวเอานะฮะว่าพวกเขาเนี่ยสนใจหรือเปล่านะครับนี่คือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของคูโบะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรแมนยูเรานั่นเองขณะที่กระแสของจาดอนซานโชครับก็ล่าสุดครับมีรายงานออกมาอีกครั้งนะครับว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยตกเป็นข่าวเตรียมโละทิ้งจาดอนซานโชนะครับปีกชาวอังกฤษของแมนยูออกจากทีมโดยทันทีครับถ้าเกิดมีการ confirm ในเรื่องของการเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับในคลิปเมื่อวานเนี่ยมันก็จะมีข่าวออกมาว่าทางสโมสรเนี่ยมีแนวคิดที่อาจจะมีการยกเลิกสัญญาจาดอนซานโชหรือว่านักเตะที่มีเรื่องของปัญหาคล้ายๆแบบนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกระแสครับที่มีการระบุกันออกมาก็คือทางสโมสรเนี่ยเตรียมดำเนินการกับทางซานโชหลังจากที่เซอร์จิมราคลิฟเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมันก็จะทำให้ทางเซอร์จิมราคลิฟเนี่ยมีอำนาจในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลของทางสโมสรแมนยูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทนที่ตระกูลเกลเซอร์นะครับขั้นแรกเนี่ยนะครับทางสโมสรเนี่ยก็จะพยายามเสาะหาเกี่ยวกับสโมสรที่สนใจซื้อซานโชไปใช้งานนะครับถ้าเกิดเซอร์จิมเข้ามานะแล้วก็จะมีการตอบรับข้อเสนอพูดคุยข้อเสนอในรูปแบบยืมตัวแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดหรือขายแบบถาวรไปเลยถ้าเกิดทีมไหนเนี่ยสนใจนะครับแต่ถ้าเกิดขั้นตอนแรกมันไม่ work นะครับไม่มีทีมไหนสนใจแบบจริงจังแมนยูก็อาจจะมีการฉีกสัญญาปล่อยตัวจาดอนซานโชไปเลยนะครับให้นักเตะเนี่ยเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์แล้วก็แมนยูเนี่ยยอมขาดทุนไปเลยนะฮะเพื่อตัดปัญหาที่มีระหว่างนักเตะแล้วก็โค้ชณปัจจุบันนะครับข้อมูลตามนี้นะฮะส่วนทีมที่ให้ความสนใจครับขอเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับก็มีรายงานกันออกมาโดยที่เอเบไลซิกครับเราทราบกันดีว่าเป็นทีมล่าสุดที่สนใจนะแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของจาดอนซานโชเบื้องต้นไปแล้วนะครับติดตรงที่ว่าไลซิกเนี่ยเขาไม่พร้อมจ่ายเรื่องของเม็ดเงินที่มีมูลค่าสูงทั้งเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยแล้วก็ค่าตัวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืมหรือการซื้อขาดเม็ดเงินเนี่ยเขาสู้ไม่ค่อยไหวนะครับแต่ ยังมีทางเลือกอีกมากมายนะครับ อย่างเช่นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ทีมดังแล้วก็ผลงานดีณปัจจุบันของลีกเยอรมัน แล้วก็สตุตการ์ดนะครับ ที่ให้ความสนใจแล้วก็มีการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับนักเตะรายนี้ไปแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสส่วนใหญ่ในตอนนี้นะครับ ค่อนข้างโอนเอียงไปที่ทางฝั่งเยอรมันมากกว่า ก็มีไลซิก มีเลเวอร์คูเซ่น มีสตุตการ์ด แล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับ อดีตต้นสังกัดของซานโชนั่นเอง ทีนี้ครับ พอจาดอนซานโชออกจากทีมไปเนี่ย มันก็เลยมีการเล่นข่าวตัวแทนนะครับ ของจาดอนซานโชขึ้นมานะครับ โดยที่ตอนนี้นะครับแมนยูเนี่ยอาจจะไปดึงมาคัสเอ็ดเวิร์ดเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นตัวริมเส้นตัวเก่งของฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ อีกหนึ่งรายเนี่ยก็น่าจะเป็นในรายของเปโดเนโตครับ แนวรุกของวูฟนะฮะ ที่ผลงานร้อนแรงก่อนหน้านั้นก็อาจจะถูกพิจารณาการดึงตัวเข้ามาก็ได้นะครับ โอเคครับ นี่คือเรื่องของเกี่ยวกับแนวรุกหรือว่าตัวริมเส้นที่แมนยูมีข่าวล่าสุดนะครับ ก็อาจจะต้องมีการปล่อยสรุปแล้วเนี่ยเป็นในรายของจาดอนซานโชหรืออันโตนี่ออกไปไหมนะครับ เพื่อเป็นการลดรายจ่ายไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้สล็อตมันว่างลง ส่วนขาเข้าที่มีข่าวในตอนนี้จากหลายๆแหล่งเนี่ยนะฮะ ที่มีการเล่นข่าวออกมาก็คือเอ็ดเวิร์ด เนโตแล้วก็คูโบะนั่นเองนะครับ ที่เป็นกระแสแรกที่เอามาให้รับฟังกันนะครับแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรครับ เกี่ยวกับเรื่องของแมนยูมีข่าวเกี่ยวกับแนวรุกเหล่านี้นะฮะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ส่วนจอห์นอัลดริดนะครับ ก็ออกโรงตำหนิมาคาร์ฟอร์ดนะครับ แนวรุกของแมนยูว่าไม่มีความคิดที่จะต่อสู้จากฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่นะครับ ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเมื่อเอาแรดฟอร์ดเนี่ยไปเปรียบเทียบกับตำนานของแมนยูอย่างเวลลูนี่นั่นเองนะครับ นักเตะฟอร์มตกเนี่ยจอห์นอัลดริดบอกว่ามันเกิดขึ้นได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าแรดฟอร์ดเนี่ยจะก้าวจากที่สูงไปสู่จุดต่ำสุดอย่างรวดเร็วนะครับ และนั่นมันไม่ใช่สัญญาณที่ดีของนักเตะรายนี้นะครับ ที่มีพรสวรรค์ระดับโลกอย่างแท้จริง ลองมองดูนักเตะอย่างเวโรนี่ครับ ผู้ซึ่งมาจากภูมิหลังที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ และก็ยังคงกระหายที่จะประสบความสำเร็จตลอดอาชีพการค้าแข้งนั่นเองนะครับ ผมแค่สงสัยว่าแรดฟอร์ดเนี่ยมีทัศนคติที่จะสู้กลับมาจากฟอร์มอันย่ำแย่ได้หรือเปล่า เพราะจากสิ่งที่เราได้เห็นในฤดูกาลนี้ครับ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยไม่มีสปิริตที่คุณเนี่ยต้องการเพื่อเอาชนะความยากลำบากได้เลยนะครับ เมื่อวานนี้ครับเป็นมุมมองในเรื่องของมาร์เซียลเกี่ยวกับเรื่องของใจสู้ คลิปนี้ก็มีกูรูหรืออดีตนักเตะอีกท่านหนึ่งอย่างจอห์นอัลดิดเนี่ยก็คอมเมนต์เกี่ยวกับความใจสู้ของแรดฟอร์ดเหมือนกันนะครับ คือแรดฟอร์ดกับมาร์เซียลในตอนนี้มีความคล้ายกันก็คือความใจสู้ที่เหมือนกับว่าสภาพจิตใจไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ความมุ่งมั่นอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยดีเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับ ขณะที่เอริกแชมบ้าแชมบ้าครับอดีตกองกลางของแมนยูก็ออกโรงเตือนอันเดรโอนาน่าครับว่าอาจจะต้องเสียตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของสโมสรแมนยูไปนะครับ หากว่า ทางโอนาน่าเนี่ยไปเล่นให้กับทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับให้กับทีมชาติแคเมรูนนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเกิดไปเนี่ยก็เสียวๆแน่นอนครับเพราะว่าอัลไตบาเยนเดียเนี่ยจะโดนดันขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนแล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบาเยนเดียทำผลงานได้ดีเนี่ยโอนาน่าก็หนาวร้อนอยู่พอสมควรเลยนะครับก็นี่คือมุมมองของอิลิกชัมบ้าชัมบ้านะครับแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับซุปเปอร์ลีกนะครับล่าสุดทางสโมสรก็ออกมาแถลงแล้วนะครับว่าจะไม่เข้าร่วมกับซุปเปอร์ลีกนะครับจุดยืนของเรายังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเรายังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการเข้าร่วมการแข่งขันของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปนะครับแล้วก็มีส่วนในความร่วมมือกับยูฟ่าและพรีเมียร์ลีกอังกฤษในการพัฒนาการแข่งขันฟุตบอลระดับยุโรปไปด้วยนะครับ confirm ตามนี้นะฮะทางสโมสรประกาศเองนะครับส่วนเรื่องของลูคัสเบิร์กวาวนะครับกองกลางดาวรุ่งนะครับหรือว่านักเตะดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยนะฮะล่าสุดทางต้นสังกัดของเด็กคนนี้ออกมายอมรับนะครับว่านักเตะเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมสูงนะครับแล้วก็มีหลายทีมเนี่ยที่ให้ความสนใจหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นแมนยูด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าแมนยูมีข่าวเชื่อมโยงนะเขาบอกว่ามีหลายๆสโมสรในยุโรปครับหรือว่าทั่วทุกมุมโลกนี่แหละสนใจนักเตะรายนี้นะครับเพราะฉะนั้นการย้ายทีมเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แต่ที่ผมบอกว่าแมนยูเนี่ยให้ความสนใจก็คือมันมีกระแสข่าวออกมาจริงนะครับว่าแมนยูสนใจนักเตะรายนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีการส่งแมวมองเนี่ยไปส่องฟอร์มเบิร์กวาวเนี่ยนักเตะดาวรุ่งชาวสวีเดนรายนี้หลายต่อหลายครั้งนะฮะอ่ะก็ข้อมูลประมาณนี้ครับไม่ค่อยมีอะไรมากมายแต่มันก็มีความคืบหน้าว่าแมนยูเนี่ยถ้าเกิดเอาจริงเอาจังก็มีลุ้นนะเพราะว่าทางสโมสรต้นสังกัดของเด็กคนนี้ก็ confirm เองนะครับว่ามีโอกาสย้ายทีมนะครับขณะที่ในรายของยารอดเบรธเวทนะครับตามรายงานจาก iNews ครับมีการรายงานกันออกมาครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยไม่ต้องการขายยารอดเบรธเวทครับแนวรับตัวเก่งของทีมนะครับหลังจากที่นักเตะรายนี้ได้รับความสนใจจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทางท็อตแนมสเปอร์ครับสองสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนใจอย่างหนักอยู่ในตอนนี้แล้วก็ต้องการกองหลังตัวกลางรายใหม่เข้ามานะครับรายงานมีการระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยตั้งค่าตัวเบรธเวทเอาไว้ประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินจริงไปมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คงไม่มีสโมสรใดที่จะยอมทุ่มในราคาเม็ดเงินขนาดนี้นะครับมันก็เลยเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเอเวอร์ตันเนี่ยไม่ต้องการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดรอบหน้านะครับเบรธเวทเนี่ยเป็นเซนเตอร์หรือกองหลังตัวกลางถนัดเท้าซ้ายครับที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากครับหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยย้ายไปเล่นให้กับ พี เอส วี แล้วก็ผลงานดีครับแบบยืมตัวนะผลงานโดดเด่นมากนะครับจนกลับมามาเป็นตัวหลักให้กับทางเอเวอร์ตันในช่วงซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ถูกมองว่าเป็นแนวรับอายุน้อยที่มีอนาคตที่สดใส กับทีมชาติอังกฤษอีกด้วยเหมือนกันนะครับเบรนธ์เวทณปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็มีสัญญากับเอเวอร์ตันจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นเอเวอร์ตันเนี่ยไม่ได้แบบถูกกดดันหรือต้องเร่งรีบในการขายนักเตะรายนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังใจเย็นได้นะครับในเรื่องของการรอรับทรัพย์มหาศาลจากทีมที่ให้ความสนใจนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของชองแคโตดิโบนะครับตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทางโรมาโน่ออกมา confirm เองนะครับโรมาโน่บอกว่าจากสิ่งที่เขาได้รับข้อมูลมาเนี่ยก็คือสเปอร์เนี่ยได้มีการเริ่มการติดต่อเพื่อเซ็นสัญญากับโตดิโบในช่วงตลาดกลางซีซั่นไปแล้วพวกเขาเนี่ยต้องการกองหลังตัวกลางรายใหม่นี่คือความเป็นไปได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมีความต้องการจริงๆในช่วงตลาดมกราคมนะฮะและรวมไปถึงยังมีรายชื่ออื่นๆที่ทางสเปอร์เนี่ยให้ความสนใจด้วยแต่โตดิโบเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน list รายชื่อที่สเปอร์สนใจไปอย่างมากในช่วงหลายวันที่ผ่านมาครับสเปอร์เนี่ยได้มีการพูดคุยกับทีมงานของโตดิโบแล้วก็กับนิสไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยต้องการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเงื่อนไขข้อตกลงที่สเปอร์เนี่ยสามารถทำได้ในการดึงนักเตะรายนี้เข้ามานะครับซึ่งทางสเปอร์เนี่ยเขาเตรียมดำเนินการแบบรวดเร็วนะครับเขาไม่ต้องการให้ดีลดังกล่าวเนี่ยมันเกิดความล่าช้าคือถ้าจบดีลได้ก็จบก่อนตลาดเปิดไปเสียเลยนะครับพอตลาดเปิดก็แค่ชูเสื้อแล้วก็ลงทะเบียนกันอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องรอแบบว่าพอตลาดเปิดแล้วก็ค่อยติดต่อซึ่งมันอาจจะต้องมีการกินเวลาไปอย่างมากนะครับในระหว่างทำการเจรจาในช่วงเดือนหน้านะครับส่วนทางฝั่งของแมนยูเนี่ยนะครับทางโรมาโน่ก็เน้นย้ำเหมือนกันนะครับว่าโตดิโบเนี่ยก็อยู่ใน list รายชื่อที่สโมสรแมนยูเนี่ยให้ความสนใจนะครับแล้วก็กลุ่ม Ineos เป็นเจ้าของนีสนะฮะและเตรียมซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแมนยูนะครับดังนั้นมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ทางกลุ่ม Ineos เนี่ยนะฮะจะมีการผลักดันให้โตดิโบย้ายมาร่วมทีม Manchester United เช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็นี่คือรายงานทั้งหมดนะครับที่มีการระบุกันออกมาดูแล้วก็น่าจะเป็นดีลที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับสเปอร์อยากได้แต่ว่าทางฝั่งแมนยูก็มีเจ้าของก็คือเจ้าของของนิสนี่แหละที่กำลังซื้อหุ้นนี่แหละทำให้การย้ายของโตดิโบไปสเปอร์เนี่ยมันก็เกิดความยากลำบากและก็อาจจะเป็นฝั่งแมนยูที่น่าจะมีโอกาสได้ไปอ่ะก็รอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ